โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ ให้ความสำคัญกับบุคลากร ผ่านกิจกรรม Happy Money เปิดพื้นที่ออนไลน์ให้กับบุคลากร ได้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก หากพูดถึงองค์กรที่ดูแลบุคลากร เปรียบเสมือนการดูแลคนในครอบครัว ย่อมทำให้บุคลากรรักและซื่อสัตย์ในตัวขององค์กรอย่างบริสุทธิ์ใจ การที่บุคลากรของเราอยู่ดีกินดี ในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนี้เป็นเรื่องยากพอตัว ด้วยเหตุผลนี้ทางโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ได้มองหาช่องทางในการช่วยเหลือบุคลากร ผ่านกิจกรรม Happy Money จึงเปิดพื้นที่ออนไลน์ให้กับบุคลากร ได้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก แต่ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการใช้ชีวิต จึงได้มีการปรับกลยุทธ์ในการดำเนินโครงการ โดยเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า ผ่านกรุ๊ปไลน์ตลาดนัด JVKK ตลาดนัด JVKK ปัจจุบันได้ขยายใหญ่ขึ้น เป็นที่รู้จักของกลุ่มบุคลากร ทั้งภายในโรงพยาบาล และบุคลากรภายนอก ส่งผลให้มีสมาชิกเข้ากลุ่มเพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบจากปีที่แล้ว และยังมีมูลค่าการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้น
มีเพื่อนร่วมงานแนะนำค่ะบอกว่าถ้าเกิดอยากขายหรืออยากซื้ออะไรก็เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลยค่ะรู้สึกว่าสะดวกสบายดีอะค่ะเวลาอยากซื้ออะไรก็เข้าไปดูในนั้นได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเราได้อุดหนุนเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะแล้วก็รู้จักเพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้พูดคุยกัน สนใจค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังทำสวนฝรั่งอยู่อะค่ะคิดว่าถ้าฝรั่งโตแล้วก็จะเอามาขายในกลุ่มเนี้ย
กรมสุขภาพจิตได้กำหนดตัวชี้วัดระดับความสำเร็จของการพัฒนาไปสู่การเป็นองค์กรแห่งความสุข Happy Organization สุขภาพกายดี ผ่อนคลายดี น้ำใจดี จิตวิญญาณดี ครอบครัวดี สังคมดี ใฝ่รู้ดี สุขภาพการเงินที่ดี และการงานดี เกิดการดำเนินการส่งเสริมความสุขในการทำงานอย่างตรง จากผลการสำรวจแบบทดสอบ Happy Monitor ของโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ มีการประเมินของมิติการเงินต่ำกว่ามิติด้านอื่น ๆ ผู้บริหารจึงมีแนวทางในการส่งเสริมในมิติดังกล่าว โดยยึดกิจกรรมตลาดนัดออนไลน์ JVKK ให้บุคลากรได้มีช่องทางในการหารายได้เสริม โดยใช้ช่วงเวลาก่อนและหลังเวลาปฏิบัติงาน รวมถึงช่วงเวลาพักเที่ยงในการจัดส่งสินค้า ซึ่งการดำเนินกิจกรรมตามตลาดนัดออนไลน์ JVKK พบว่าสมาชิกในกลุ่มเพิ่มขึ้น แสดงให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหาด้านการเงินของบุคลากรได้ และเห็นควรให้ดำเนินกิจกรรมตลาดนัด JVKK ต่อไป